สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆอยู่กับดาวเรืองคำนวณหวยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขมงคลค่ะสำหรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทางช่องเลขมงคลค่ะ เลขทุกเลขเป็นการคิดคำนวณเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ2ตัวล่าง4ชุดค่ะ สถิติยังเดินดีต่อเนื่องติดกัน5งวดเลยนะคะวันนี้เราจะมาดู2ตัวล่างว่าวิธีการคิดคำนวณย้อนหลังนี้ นำหลักอะไรมาบวกคำนวณกันบ้างนะคะเรานำรางวัลที่1 6ตัวตั้งนะคะตามด้วยเลขท้าย2ตัว และเลขท้าย3ตัวหลังนะคะ2ครั้งที่1และครั้งที่2ค่ะ เราจะบวกด้วยกันนะคะ2บรรทัดบรรทัดแรกนะคะเราจะหาค่า หลัก10ค่ะของ2ตัวล่างแล้วก็หาค่าหลักหน่วยของ2ตัวล่างค่ะ เรานำนะคะหลักแสนนะคะบวกด้วยหลักร้อย หลักสิบหลักหน่วย2ครั้งตามด้วยเลขท้าย3ตัวครั้งที่2นะคะเลข10 1นะคะแล้วก็หลักหน่วย1บวก3คงที่ค่ะ มาหาค่าหลักหน่วยต่อเลยค่ะเรานำหลักแสนนะคะบวกกัน3ครั้งตามด้วยหลักหน่วยบวกกัน3ครั้งแล้วบวก8คงที่ค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ7บวก4นะคะเท่ากับ11 11บวก0เท่ากับ11ค่ะ11บวก3 2ครั้ง เท่ากับ17ค่ะ17บวก1เท่ากับ18นะคะ18บวก8เท่ากับ26 26บวก3คงที่นะคะเท่ากับ29ค่ะเรานำ9หลังนะคะ มาใส่แล้วนับเพิ่มไป1แต้มนะคะ ตามด้วย0นะคะอันนี้คือหลัก10แล้วนะคะเรามาต่อด้วยหลักหน่วยเลยค่ะ เรานำ7นะคะบวกกัน3ครั้งเท่ากับ21แล้วมาบวก3อีก3ครั้งนะคะ21บวก9นะคะ21บวก9เท่ากับ30ค่ะ30บวก8เท่ากับ38นะคะเรานำ8หลังมาใส่นะคะแล้วนับเพิ่มอีก1แต้มค่ะเราก็จะได้ทั้งหมด4ตัวนะคะ ทีนี้เรามาจับคู่กันเลยค่ะ เรานำนะคะ บรรทัดแรกข้างบนคือค่าหลัก10บรรทัดที่2คือค่าหลักหน่วยเรานำหลัก10มาจับคู่กับหลักหน่วยเลยค่ะ98 99 08นะคะ09นะคะ เราจะคำนวณได้98 99 08แล้วก็09ค่ะเรามาตรวจผลกันเลยนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก98ค่ะ เราคำนวณได้98นะคะเข้า 100% เต็มเลยค่ะ มาต่อดูที่งวดที่2นะคะ8นะคะบวก9เท่ากับ17 17บวก3เท่ากับ20 20บวก8 2ครั้งนะคะเท่ากับ36 36บวก8เท่ากับ44ค่ะ บวก0เท่ากับ44บวก3คงที่นะคะเท่ากับ47นะคะเรานำ7หลังตั้งนะคะ แล้วบวกเพิ่มอีก1แต้ม8นะคะเรามาหาค่าหลักหน่วยต่อเลยค่ะ8บวกกัน3ครั้งนะคะเท่ากับ24หลักหน่วยก็เหมือนกันนะคะ8บวกกัน3ครั้งเท่ากับ24รวมกันแล้วได้48 48บวก8เท่ากับ56นะคะเรานำ6หลังมาใส่นะคะแล้วบวกเพิ่มอีก1แต้มเป็น7ค่ะเรานำ เลข4ตัวที่เราหาค่าได้นี้มาจับคู่กันเลยค่ะ7มารวมกับ6เท่ากับ76นะคะ77 86แล้วก็87ค่ะ เรามาดูผลเลยนะคะเลขท้าย2ตัวนะคะ ออก77ค่ะเข้า 100% เต็มเลยนะคะ จากค่าที่เราคำนวณกันมาเรามาต่อกันงวดที่3เลยค่ะ5นะคะบวก4เท่ากับ9นะคะ9บวก4เท่ากับ13ค่ะ13 13บวก6นะคะ เท่ากับบวก6 2ครั้ง13บวก12เท่ากับ25 25บวก0เท่ากับ25 25บวก4เท่ากับ29 29บวก3เท่ากับ32ใส่2หลังค่ะแล้วเพิ่มอีก1แต้มนะคะ มาหาค่าหลักหน่วยต่อค่ะ5บวกกัน3ครั้งนะคะแล้วก็ตามด้วย6บวกกัน3ครั้งนะคะเท่ากับ33 33บวก8ค่ะ คงที่นะคะ เท่ากับ41เราใส่1หลังนะคะแล้วก็บวกเพิ่มอีก1แต้มนะคะ ก็คือ2เรานำเลข4ตัวนี้มาจับคู่กันเลยค่ะ2 1ค่ะ2 2ค่ะ3 1ค่ะ3 2ค่ะ นะคะเรามาตรวจผลค่ะเลขที่ออกค่ะ2 2นะคะเข้า 100% เต็มเลยนะคะ เรามาดูของงวดวันที่4ค่ะงวดของที่4นะคะ0บวก0เท่ากับ0นะคะ9บวก5 2ครั้งเท่ากับ19 19นะคะบวก6เท่ากับ25 25บวก4เท่ากับ29 29บวก3นะคะเท่ากับ32ใส่2หลังนะคะแล้วบวกเพิ่มอีก1แต้มเป็น3ค่ะ0นะคะ บวกกัน3ครั้งนะคะเท่ากับ0 3บวก5บวกกัน3ครั้งนะคะเท่ากับ15 15บวก8เท่ากับ23นะคะ23ใส่3หลังนะคะแล้วบวกเพิ่มอีก1แต้มเป็น4ค่ะมาจับคู่กันเลยค่ะ2 3นะคะ 2 3 แล้วก็ 2 4 ค่ะ 3 3 นะคะ แล้วก็ 3 4 ค่ะ เราตรวจผลค่ะเลขที่ออกนะคะ 2 4 ค่ะ เข้า 100% เต็มเลยค่ะ มาต่อกันงวดที่ 5 นะคะ8บวก5เท่ากับ13ค่ะ13บวก6เท่ากับ19ค่ะ19บวกกับ14นะคะ7 2ครั้งเท่ากับ33ค่ะ33บวก8นะคะเท่ากับ41 41บวก2เท่ากับ43นะคะแล้วก็บวก3คงที่ค่ะ บวก3คงที่เท่ากับ46ค่ะ นำ6หลังมาใส่นะคะแล้วบวกเพิ่มอีก1แต้มนะคะเป็น7มาหลักหน่วยค่ะ8บวกกัน3ครั้งเท่ากับ24นะคะ7บวกกัน3ครั้งเท่ากับ21บวกกันเป็น45บวก8คงที่นะคะ เป็น53นะคะใส่3หลังบวกเพิ่มอีก1แต้มนะคะเป็น4นำ4ตัวนี้มาจับคู่กันเลยค่ะ63นะคะ63 64 73 74นะคะ เลขที่ออกนะคะ64ค่ะ เข้า 100% เต็มเลยนะคะ เรามาดูงวดประจำวันที่1กรกฎาคมเลยนะคะ ว่าจะได้บทสรุปเลข2 4ตัว4ชุดเลขอะไรบ้างค่ะ5บวก9เท่ากับ14ค่ะ14บวก6เท่ากับ20 20บวก14เท่ากับ34 34บวก6เท่ากับ40 40บวก5เท่ากับ45 45บวก3คงที่เท่ากับ8เป็น48นะคะใส่8หลังค่ะเพิ่มอีก1แต้มค่ะเป็น9มาต่อค่าหลักหน่วยเลยนะคะ5บวกกัน3ครั้งค่ะเท่ากับ15 15บวก7อีก3ครั้งเท่ากับ21รวมกันเป็น36บวก8คงที่นะคะเท่ากับ44เรานำ4หลังมาใส่แล้วบวกเพิ่มอีก1แต้มเป็น5นะคะ เราลองมาจับคู่กันเลยนะคะ8 4ค่ะ8 5 9 4ค่ะ9 5นะคะ งวดประจำวันที่1นะคะ กรกฎาคม63นะคะ ต้องรอลุ้นผลค่ะว่าเลข4ตัวที่ดาวเรืองนะคะคำนวณได้4ชุดนี้นะคะจะมีตัวไหนเข้าบ้าง ผิดถูกก็ว่ากันไปตามสูตรนะคะเผื่อท่านใดชอบก็พิจารณาหรือไม่ชอบก็ผ่านได้เลยค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจด้วยนะคะเพราะว่าเป็นการคิดคำนวณและวิเคราะห์ข้อมูล สถิติย้อนหลังเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกท่านนะคะที่ติดตาม รับชมช่องเลขมงคลค่ะ ดาวเรืองลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ